นางสาวชุติพร เสชัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้า การขับเคลื่อนการดำเนินงานตามโครงการ ปลูกผักสวนครัว สร้างพลังคลังอาหาร เพื่อสุขภาพที่สมบูรณ์คุณภาพชีวิตที่มั่นคง โดยจังหวัดนครสวรรค์ได้จัดทำโครงการ ปลูกผักสวนครัว สร้างพลังทางอาหาร เพื่อสุขภาพที่สมบูรณ์ คุณภาพชีวิตที่มั่นคง เพื่อเป็นการต่อยอดและขยายผลการขับเคลื่อน การน้อมนำแนวพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่การปฏิบัติ บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง และหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน ในการปลูกผักสวนครัว พืชสมุนไพรและผลไม้ เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารในระดับครอบครัว สร้างคลังอาหารชุมชนและท้องถิ่น มีพืชสมุนไพรที่ปลอดสารเคมี เกิดการแบ่งปัน ระหว่างครัวเรือนและชุมชน และระหว่างหน่วยงานราชการและชุมชน โดยเน้นการพึ่งพาตนเองตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จึงได้มีการจัดลงบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ระหว่างผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ และหน่วยงานองค์กรต่างๆ จาก 7 ภาคีเครือข่ายขึ้น เพื่อเป็นการขับเคลื่อนการดำเนินงาน สำนักพัฒนาชุมชนจังหวัดนครสวรรค์ สร้างคลังอาหารปลอดภัย ใส่ใจดูแลคุณภาพชีวิต สู่เศรษฐกิจฐานรากที่มั่นคงและยั่งยืน